สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของหลวงพ่อปากแดงค่ะ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 นะคะ หน้าปกเลยเลขน้ำตาเทียนงวดนี้ค่ะ8 3ตัวมี872ค่ะ ตรงนี้ก็3ตัวตรงนี้ก็แดงๆเลยตัวใหญ่ๆ783ค่ะ2ตัวตรงนี้82 83 89 62 63 69เลยค่ะ ดูงวดที่แล้ว ติดมาที่บนด้วยนะคะออก8 6 7 6 7ล่าง28 28ไม่เข้านะคะล่างไม่เข้า เดี๋ยวข้อมูลของเขาก่อนหลวงพ่อปากแดงก็เข้าดีอยู่นะ เพิ่งจะเห็นเข้ามาติดติดกันนี่แหละ ค่อยยังชั่วหน่อย8 6 7หลังจากที่หลุดเข้าหลุดเข้ามาหลายงวดก็เริ่มและเริ่มมาดีแล้ว มาหลักหน่วยบนด้วยนะ งวดที่แล้วเข้าค่ะ เดี๋ยวเอาข้อมูลงวดนี้ไว้ก่อน ที่1เดือน9 6 7 8 7 2น่าจะมาติดที่บนอีกแล้ว คาดว่า เข้ามาดีก็สักหน่อย ต่อไปเลยค่ะ หน้านี้ไม่มีอะไรนะคะขอผ่านนะมาหน้านี้เลยค่ะ หลวงพ่อปากแดงตัวหนังสือตัวใหญ่มาก ชัดเจนนะคะ6ค่ะ หน้าแรก6 3 6 8 9 6 3 4ข้างล่าง4 5 4 7 4 6ค่ะ ถ้า8ติดที่บนก็ใช่ก็ถือว่าโอเค2ก็ติดที่ล่างก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่เข้าแค่ตัวเด่นนะ ชุดจับชุด2ตัวไม่เข้านะ เลข CMC งวดนี้ค่ะ1กับ3ค่ะมี1 9 1 4 1 8 3 9 3 4 3 8 4ตัวมา2ตัวตรงนี้ตัดให้7กับ2นะคะมี7 8 7 9 7 4 2 8 2 9 2 4เลยค่ะ ใครอยากแคปไปดูก็แคปได้เลยค่ะ งวดที่แล้ว ไม่เข้านะคะ หน้านี้ พระอาจารย์งวดนี้ค่ะ8กับ7ค่ะมี8 3 8 9 8 6ล่างสุดเลขท้าย2ตัวมี7 9 7 5 7 6 7 0ค่ะ พระอาจารย์งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ ไปเร็วๆในดึก มืดค่ำหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ ขอผ่านนะ หน้านี้เลยค่ะ เลขน้ำตาเทียน782ค่ะ ตรงนี้78 84 70 29ค่ะ ตัวใหญ่ๆเลย720ข้างล่าง หน้านี้ของงวดที่แล้วค่ะ พ่อกาแม่กางวดนี้ค่ะ ให้8บน8 3 8 7 8 6 8 9 1 8 7 9 8 6ล่าง6นะคะ จะมี6 6 6 4 6 0 6 2 6 7 6 8ค่ะ งวดที่แล้ว6 7ติดที่บนเข้า ออก2 8ล่างเข้า ติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะนี่ ประมาณนี้ค่ะ งวดนี้ก็ตามนี้เลย8จะมาบนอีกไหมฝั่งนี้เลยค่ะ สารเพียงตางวดนี้ค่ะ 8 3 8 2 8 7 1 3 1 2 1 7 4 3 4 2 4 7เลยค่ะ เจ้าที่เจ้าทาง3กับ8นะคะงวดนี้มี3 5 3 6 9 3 5 8 5 8 6 4 8 6เลยค่ะ งวดที่แล้วหน้านี้เทียบค่ะไม่เข้า28ติดที่ล่างนะคะ แล้วก็76ให้76เข้าออก67ประมาณนี้ค่ะ หน้านี้ค่ะหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ ตรงนี้3ตัวมาตัว ข้างบนมี3 7 6ล่าง4 8 7ค่ะ จากการวิเคราะห์ งวดที่แล้ว ตรงนี้ก็ถือว่าเข้านะคะเข้าที่6ล่างก็เข้าที่8ออก8 6 7ถือว่า ก็โอเคอยู่นะ งวดนี้ อาจารย์บางใหญ่งวดนี้ค่ะตัวเด่น6 2 9 3ค่ะตรงนี้3 2 2 2 6 8ค่ะเด็ดขาด98ค่ะ เนนน้อยชี้โชค3 5 3 0 3 3 3 9ค่ะ งวดที่แล้วเข้าบ่อยเข้าเยอะอยู่นะคะ6 7ตรงนี้ก็เข้านะคะ เนนน้อยตรงนี้ก็เข้านะคะออก28ให้82เข้านะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ท้ายปกหลวงพ่อปากแดงนะคะ บางคนก็ชอบเหลือเกิน หลังปกเนี่ย สรุปขอจบการบรรยายหนังสือปากหลวงพ่อปากแดงไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาลงข้อมูลเพื่อที่จะได้รับชมได้ ถูกต้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ